สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดชลบุรี จัดการประชุมสัญจร พร้อมการศึกษาดูงานโครงการโคกหนองนา จังหวัดชลบุรี วันที่ สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดชลบุรี ประชุมสัญจรอำเภอเมืองชลบุรี เยี่ยมชมแปลงโคกหนองนาพื้นที่ขนาด สาม ไร่ ของนายชัยณรงค์ ปุรยานนท์ หมู่ เจ็ด ตำบลดอนหัวร่อ อำเภอเมืองชลบุรี วันที่ สิบสาม มีนา สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดชลบุรี ประชุมสัญจรอำเภอสัตหีบ เยี่ยมชมแปลงโคกหนองนาพื้นที่ขนาด สาม ไร่ ของนางวาสนาแก้วควร หมู่ หก ตำบลบางเสร่ อำเภอสัตหีบ วันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดชลบุรี ประชุมสัญจรอำเภอพนัสนิคม เยี่ยมชมแปลงโคกหนองนา พื้นที่ขนาด สาม ไร่ ของนางทวีทรัพย์ลองวัง หมู่ เจ็ด ตำบลหนองเหียง อำเภอพนัสนิคม วันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดชลบุรี ประชุมสัญจรอำเภอบ่อทอง เยี่ยมชมแปลงโคกหนองนา พื้นที่ขนาด สาม ไร่ ของนางบุญช่วยทองดี หมู่ หก ตำบลวัดสุวรรณ อำเภอบ่อทอง จังหวัดชลบุรี วันที่ สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดชลบุรี ประชุมสัญจรอำเภอพานทอง เยี่ยมชมแปลงโคกหนองนา พื้นที่ขนาด สาม ไร่ ของสมพิษหนูขาว หมู่ สอง ตำบลหน้าประดู่ อำเภอพานทอง จังหวัดชลบุรี
ร่วมโครงการโคกหนองนาของพัฒนาชุมชนเนี่ยค่ะเออรู้สึกยังไงคะ ดีไหม
ดีค่ะ เพราะว่าอยากทำอยู่แล้วค่ะ ก็อยากให้เพื่อนๆนะคะ มาทำโคกหนองนาค่ะ คือว่ามันเป็นเศรษฐกิจยั่งยืน ช่วงเนี้ยเราจะแรกๆเราจะไม่ได้ผลผลิตนะคะ ต่อไปอ่ะ เราจะได้ผลผลิตคือ อยากชวนเพื่อนๆมาเที่ยวนะคะ ที่โคกหนองนาตำบลนาประดูหมู่สองอำเภอพานทองนะคะ ขอบคุณนะคะ ที่พี่ๆพัฒนากรที่มาสนับสนุนโครงการนี้นะคะ ที่ให้งบมาขุด ไอ้บ่อโคกหนองนาอะไรเนี่ยค่ะ ให้เป็นแบบอาชีพที่ยั่งยืนนะคะค่ะ ขอบคุณค่ะ
วันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดชลบุรี ประชุมสัญจรอำเภอหนองใหญ่ เยี่ยมชมพื้นที่แปลงโคกหนองนา ของนายพุทธิวงศ์ ศรีกุลพานุสิทธิ์ หมู่ หนึ่ง ตำบลห้างสูง อำเภอหนองใหญ่ พื้นที่ขนาด สาม ไร่ ผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรี นายธวัชชัย ศรีทอง เป็นประธานมอบบ้านห่วงใยจากใจ จี แอล โอ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ให้นางอำนวยอุดมรัตน์ อายุ เจ็ดสิบสาม ปี ตำบลห้วยใหญ่ อำเภอบางละมุง ครัวเรือนเป้าหมายที่ได้รับการสนับสนุนงบประมาณสร้างบ้าน จากสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลจำนวน สองแสน บาท พร้อมด้วยนายกเหล่ากาชาดจังหวัดชลบุรี นายธวัชชัย ศรีทอง ผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรี พร้อมด้วยนางสาวประภัสรา ศรีทอง นายกเหล่ากาชาดจังหวัดชลบุรี ลงพื้นที่เยี่ยมชมโครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดล ระดับครัวเรือน ของนางสาวกิติมา เกตแจ้ หมู่ สิบสอง ตำบลห้วยใหญ่ อำเภอบางละมุง แปลง เอช แอล เอ็ม ขนาด สาม ไร่ นายธวัชชัย ศรีทอง ผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรี เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมคิกออฟโครงการ หนึ่งหมู่บ้าน หนึ่งทางนี้มีผล ผู้คนรักกัน พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ พัฒนาการอำเภอทั้ง สิบเอ็ด อำเภอ ภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน เข้าร่วมกิจกรรมกว่า สองร้อย คน โดยกิจกรรมดังกล่าวจัดเพื่อประชาชนได้สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ พร้อมร่วมปลูกผักไม้ผล หนึ่งหมู่บ้าน หนึ่งทางนี้มีผล ผู้คนรักกัน จากนั้นลงพื้นที่เยี่ยมชมศูนย์เรียนรู้ชุมชนต้นแบบโคกหนองนาโมเดลของดร.สุขใจ ผ่องแผ้ว หมู่ แปด ตำบลนาเลิก อำเภอพนัสนิคม นายอันสิทธิ์สัมพันธรัตน์ อธิบดีกรมการพัฒนาชุมชน พร้อมคณะนักศึกษา วปอ รุ่นที่ หกสิบห้า ลงพื้นที่เยี่ยมชมสถานที่ท่องเที่ยวชุมชนชายทะเล ชุมชนท่องเที่ยวโอท็อปนววิถี จังหวัดชลบุรี บ้านตาดบางเสร่ พาชมตำนานหมู่บ้านหางเครื่อง ชมการสาธิตและทดลองหัตถกรรมพื้นถิ่นต่างๆ จากนั้นเดินทางไปศูนย์การเรียนรู้เพาะพันธุ์ปูไข่นอกกระดอง โดยกลุ่มเกษตรกรทำประมงบางเสร่ ณ พื้นที่หมู่ สี่ สะพานท่าเลียบเรือ ตำบลบางเสร่ อำเภอสัตหีบ พร้อมปล่อยปูสู่ธรรมชาติ และช่วงบ่ายเดินทางเยี่ยมชมแปลงโคกหนองนาโมเดลของว่าที่ร้อยตรีสุวีรัตน์ พ่วงอ่อน ณ บ้านห้วยลึก หมู่ หนึ่ง ตำบลเขาไม้แก้ว อำเภอบางละมุง ขนาดพื้นที่ สาม ไร่ จังหวัดชลบุรี โดยคณะกรรมการโครงการผ้าไทยใส่ให้สนุก ระดับจังหวัด ได้คัดเลือกผ้าที่นำแบบลายผ้าพระราชทาน ผ้าลายดอกรักราชกัญญา ไปประยุกต์เป็นลวดลายที่สื่อถึงอัตลักษณ์ของจังหวัดชลบุรี เพื่อนำไปเป็นต้นแบบให้ข้าราชการ ภาคเอกชน ผู้นำกลุ่มองค์กร และประชาชนสวมใส่ในทุกโอกาส จำนวน สี่ ลวดลายได้แก่ หนึ่ง ลายดอกรักราชกัญญาความรัก สอง ลายดอกรักร้อยดวงใจ สาม ลายอีโคปรินท์รักราชกัญญา และ สี่ ลายดอกประดู่สู่เมืองชลบุรี ประกาศกรมการพัฒนาชุมชน เรื่องผลการประกวดทีมนักสื่อสารสังคม ประเภทภาพถ่ายทรงพลัง ระดับชมเชย ได้แก่ ตำบลหนองอีลุน อำเภอบ้านบึง จังหวัดชลบุรี ประเภทอินโฟกราฟิกระดับดีเด่น ได้แก่ ตำบลหนองหงส์ อำเภอพานทอง จังหวัดชลบุรี ประเภทคลิปวิดีโอดีเด่น ได้แก่ ตำบลวัดสุวรรณ อำเภอบ่อทอง จังหวัดชลบุรี กรมการพัฒนาชุมชน จัดงานวันพัฒนาชุมชน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีนายสุทธิพงษ์ จุลเจริญ ปลัดกระทรวงมหาดไทยเป็นประธาน ทั้งนี้จังหวัดชลบุรีได้รับคัดเลือกหน่วยงานพัฒนาชุมชนใสสะอาดระดับดีเด่น ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก และได้รับรางวัลการคัดเลือกคนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีดีเด่นระดับเขตตรวจราชการประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน สาม รางวัล